เอาละครับก็ต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับในเกม VALORANT นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นโหมดเดิมที่เราคุ้นเคยนะครับโหมด Spike Rush นะครับผม โอเคเดี๋ยวก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับไปรับชมกันเลยดีกว่าครับไป โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เจอด่านเจอห้องเรียบร้อยนะเป็นด่าน Spirit นะครับผม Spring Splish ครับวันนี้ตัวละครที่เราจะมาเล่นนะครับคือ Reyna นะครับผมเป็นตัวละครสายบูนะครับสายบูสายดูดเลือดนะครับผมเป็นตัวที่ ถามว่าผมว่าเป็นตัวที่โกงในระดับหนึ่งเลยนะครับถ้าคนเล่นเป็นนะส่วนผมก็ยังเล่นไม่ <laughs> ยังเล่นไม่คล่องเลยครับคือซื้อตัวนี้ จ้างตัวนี้มาเนี่ยเพิ่งเล่นได้ประมาณ 4-5 รอบนะครับผมโอเคฝั่งเรามี Reyna นะครับผมมี JETT มีเลสนะครับผมมีโซวา มีบริมสโตนนะครับส่วนฝั่งตรงข้ามนะครับ มี JETT มีเลสนะครับผมมีไวเปอร์มีบริมสโตนแล้วก็มีฟินิกนะครับผมโอเค เกมนี้จะเป็นอย่างไรเอาปืนแรกที่เราได้เฉยได้นะเป็นปืน Shorty นะครับผมปืน Shorty เป็นปืนลูกซองครับ ทุกคนก็รู้นะครับว่าผมเล่นลูกซอง ได้ <laughs> โคตรเก่งนะฮะ เล่นไม่เป็นเนี่ยลูกซองเนี่ย Hello team ทักทายเพื่อนในทีมกันครับ คนไทยหรือคนอังกฤษก็ไม่รู้ ชาวต่างชาตินะครับ เดี๋ยวเล่นไปผมจะอัปเตโทโทเน อธิบาย จะอธิบาย skill ให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันสักครู่นึงขอบุกก่อนนะ เพื่อนไปว่าแลกอะไรอ่ะ หลังแน่เลย ผมว่ามีคนเข้าหลัง ตรงนี้แน่นอน
They rotate.
แน่นอน แน่ไม่เห็นมีวิ โอเคมาแล้วตัวนึง สักครู่ครับสักครู่ครับรอแค่รอ
Spike planted.
นี่ไง
Last player standing.
Baited myself.
อุ้ย <laughs> Oh my god <laughs> ผมยิงเขาไม่ได้ว่าผมยิงโดนมาเมื่อกี้ โอ้ช่างมันเถอะ <laughs> ปืน Stinger นะครับก็บอกว่าผมเล่นลูกซองไม่เป็น <laughs> มันเป็นปืนลูกซองปืนพกลูกซองผมเล่นไม่เป็นหมดแหละ โอเคเดี๋ยวมาว่า skill ก่อน <laughs> เปิดมาก็ตายเลย skill แรกครับเป็น skill C นะครับ เวลาเราปาไปแบบ ศัตรูที่มองเห็นเจ้าวงกลมนี้นะครับจะทำการเหมือนติดสัญลักษณ์ตาบอดนะครับคือจะมองไม่เห็น จะมองไม่มาบนจอทุก ตบปากตัวจะมองไม่เห็น map นั่นแหละ นะครับผมส่วน skill Q กับ E นะครับจะเป็น skill จะเราสามารถใช้ได้ตอนที่เรา สังหารผู้เล่นสักคนหนึ่งได้แล้วนะครับผม ก็คือถ้าสมมติเราฆ่าคนได้ปุ๊บแล้วเราใช้ skill Q นะครับ
Spike planted.
จะเป็นการที่เราอ่ะจะฮิวเลือดนะครับผม ฮิวเลือดกลับมา 100 นะครับ 100 หน่วย แต่ถ้าสมมติเราฆ่าได้ปุ๊บเรากดตัว E ครับ เราจะทำการ wind walk ครับ wind walk และหนีนะ แต่มันจะไม่ wind walk 100%นะครับ จะเห็นเป็นเงาม่วงๆนะครับ ชิบหายเขาวางระเบิดแล้ว ไม่ได้อธิบาย skill ครับส่วน ultimate นะครับผม เวลาเรา เดี๋ยวผมฟังเสียงแป๊บนึง
Last player standing.
เฮ้ย ขวามือ
One enemy remaining.
มันไม่ทันนะ <laughs> โอเคส่วน skill X นะครับ skill ultimate ของเรานะครับ เมื่อเรากดแล้วนะครับ หน้าจอเราจะออกโอเค
Last round before the switch.
ได้ปืน Phantom นะ หน้าจอเราจะออกมืดๆหน่อยนะ ออกมืดๆหน่อยนะครับผม แล้วก็เราจะทำการ ยิงดูดเลือดนะครับผม ยิงดูดเลือด แล้วเวลาเรายิงคนปุ๊บเราใช้ skill E ครับ เราจะ wind walk แบบ wind walk แบบไม่เห็นร่างเงาเลยนะครับผม แล้วเราก็จะทำการยิงแรงแล้วก็ยิงแรงผมไม่แน่ใจ แต่จะเปลี่ยนกระสุนไวนะครับผม ยิงใช่ยิงเร็วนะครับ จะยิงเร็วขึ้น โอเค มีคนมาขวามือครับ
A. All B, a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 ll B.
โอเค เพื่อนทีมบอก B ครับผม
Cutting their vision.
โอเคเดี๋ยวเรามาดักรอ ตรงนี้ดีกว่า โอเค ทีมเขาปา push นะปาพิษ เพื่อนเดินขึ้นมาอย่างไร้วี่แวว โอเค เดี๋ยวเรา wind walk ก่อน ไม่มีคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยทำไมผม lag อ่ะ เฮ้ย เน็ตมีปัญหา อยู่ดีๆเน็ตก็มีปัญหา ทีมบอกอยู่ A นะครับ ผมได้ยินเสียง วิ่งกัน
30 seconds left.
เรเนระนาวเรเนระนาด ผมว่าผมจะอ้อมไปด้านหลังดีกว่า เพราะว่าเพื่อนไปด้านหน้าหมดแล้วครับสองคน
One enemy remaining.
Nice นายซูนายซูนายซูนะครับผม ผมกำลังมาครับเพื่อน ผม ไม่นะไม่นะไม่นะเฮ้ยแต่เรามีสิทธิ์ชนะครับ เพราะว่าเขาไม่วางระเบิดนะ
10 seconds left.
Straight, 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 straight. Yeah. He's there.
Nice นะครับผม โอเค ผมนี่สายใช้ลอยตุ้ยอยู่แล้ว
Switching sides.
โอเค ได้ปืนพกนะปืนเชียวเซเชียวอ่านว่าอะไรวะเนี่ย <laughs> ปืนอะไร Sheriff อ่ะช่างมันเถอะ โอเค แต่อยากอุ้ยอ๋อโหมดนี้มันถือระเบิดกับทุกคนนะ เราก็ลืมตอนนี้สกอร์ 1-2 นะครับผม เราเปิดนำทาง
Feeling sight.
เปิดนำทางอันนี้ของใครอ่ะ ของใครอ่ะ <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันว่าของใคร เดี๋ยวจะบุกตรงนี้จริงๆเหรอเพื่อน เดี๋ยวเราดักรอให้นะ รอเข้ามาครับ ระเบิดโอ้โหเสียงปืนเพื่อนเข้าเลยนี่หว่า อันนี้ของใครอ่ะนี่พิษใครอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน โอเคเราปาขึ้นมาอุ้ย โอ้โห มีคนเก็บ buff ฮิวเลือดนะครับ
One enemy remaining.
มีคนเก็บ buff ฮิวเลือดมาโอเคเราปล่อยเราเฝ้าระเบิดนะครับ น่าจะอุ้ยไม่เอางี้ดิไม่เอางี้ดิ ถึง เอามีดฟันก็เลยนะ ต้องเป็นคนจิตใจขนาดไหนเพื่อน โอ้โหลูกซองเยอะเล่นไม่เป็นเว้ย มันกดค้างได้ไหมปืนเนี้ย โอเคได้ปกติผมเล่นโหมดธรรมดาผมไม่เคยซื้อลูกซองใช้เลยนะครับ คือรู้ตัวว่าซื้อมันยังไงก็เล่นไม่ได้ มันเล่นยากอ่ะ ปืนบ้าอะไรมันเล่นยากขนาดนี้ลูกซอง โอ้
Careful here.
Be careful team นะครับเฮ้ยเราเล่นลูกซองเราจะเข้าทางนี้จริงๆเหรอ ผมว่าผม โยกย้ายใส่สะโพกเอวหน้าหลังสายโยกซ้ายขวา double click จิกโก <laughs> พูดอะไรวะเนี่ย เงียบค่อยๆเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเก็บสวยสวย สิ่งแดงนี่คืออะไรอ่ะ ขอเก็บแล้วกัน อ๋อเพิ่ม damage อุ้ย เพิ่ม damage ฝั่งเราหรือฝั่งเขาเนี่ย <laughs> โอ้ยต้องให้เพื่อนแบกอยู่แล้วอ่ะ เพื่อนเขามาแล้วครับ
Last player standing.
ไม่นะ เพื่อนหมดแต่เปิด skill ไม่เป็นไรตอนนี้ถือว่าผมพลาดเองผม หิวของ ผมหิวของ นะโอ้สกอร์ เน่าในใส่สะโพกโอ้ฝั่งเขายังไม่ตายสักคนเลยอ่ะ My gosh my gosh my gosh เดี๋ยว
Match point.
โอ้โห Op นะครับผมปืน Op snipe operator นะเอาไปบุกฝั่งไหนดีอ่ะแต่ถ้าเราบุกฝั่งนี้เราเสียเปรียบไง เราบุกฝั่งนี้เราเสียเปรียบไงท่านผู้ชม เอาไงดี ถ้าบุกฝั่งนี้มันจะเสียเปรียบ เพราะว่าเขาดักซุ่มเราได้ ถ้าไปฝั่งนู้นน่าจะได้เปรียบกว่าแต่เพื่อเราโยกมันนี้หมดแล้วอ่ะ เราก็ทำอะไรไม่ได้นอกจาก ตามเพื่อนไปครับผม อุ้ย ไม่นะ โอ้โห เอฟเฟกต์อลังการ สวยสวยสวยเพื่อนสวย ท่านผู้ชมเพราะผม เอ๊ะมันจะแม่นเกินไปแล้วนะ มีคนมาท่านผู้ชม ทำไมเขาเงียบๆ ส่องกบไว้ครับส่องกบ ส่องกบ
One enemy remaining.
เขาเดินไปดูหมดแล้วเหรอ เอ้า <laughs> ผมได้ยินเสียงเขายังอยู่ <laughs> อะไรวะเนี่ย
Sudden death.
โอ้โหปืนนี้อีกแล้วเหรอ ปืน AK ครับเป็นปืนที่ ไม่อยากจะพูดเลยสำหรับผมผมว่าคุมยากอะ โอเคแต่เรา จะพยายามอย่างที่สุดนะครับถึงสกอร์เราจะ โปกกากแค่นี้ก็ได้ <laughs> เฮ้ย เราต้อง สับหลอกซ้ายขวาครับ เฮ้ยแต่ผมใช่เราไปอีกฝั่งหนึ่งกับเพื่อนดีกว่า หวาดระแวงอีกแล้ว โอ้โหเสียงเท้า รอบสารทิศ เออ ทำไมผมได้ยินเสียงคนอยู่ขวามือตลอดเวลาเลยวะ Get out of my way เราตามเพื่อนไปครับ เราแสนเลยยินแล้ว เฮ้ยเพื่อนเพื่อนไม่คิดจะให้ผมทำอะไรหน่อยหรอ <laughs> ไม่คิดจะให้ผมทำอะไรหน่อยหรอ
One enemy remaining.
เฮ้ย เฮ้ย โหดกว่านี้มีอีกไหมโหดกว่านี้มีอีกไหม โหดกว่านี้มีอีกไหม
30 seconds left.
30 seconds left โอเคเดี๋ยวผมวางระเบิดก่อนครับ ปิ๊บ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 
Planted.
โอ้โห
Attackers win.
บอกเลย ไม่ต้องมีผมก็ชนะ <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้เพื่อนยังแบกอ่ะท่านผู้ชม มันก็มันด่าผมไม่ถนัดเลยนะ <laughs> เอาจริงผมไม่ถนัดอันนี้จริงครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจากลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม see you bye.